ครับ ผมนายฉลองพันธุ์ ศืรืโอภาส ผู้อำนวยการโครงการก่อสร้างสำนักชลประทานที่สอง ในส่วนของการเริ่มบรรจุรับราชการของกรมชลประทานที่โครงการชลประทานอุบลราชธานี ตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคม สองห้าสามศูนย์ จนถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองห้าห้าหนึ่ง ในตำแหน่งนายช่างชลประทานสอง ถึงนายช่างชลประทานหก ต่อมาได้ย้ายจากโครงการชลประทานอุบลราชธานี มาทำงานอยู่ที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา พัฒนาลุ่มน้ำชีตอนล่าง และเซบายตอนล่าง สำนักงานชลประทานที่เจ็ด ในปีพศสองห้าห้าหนึ่ง ในปีเดียวกันประมาณ สาม เดือนนะครับ ต่อมาก็ย้ายจากโครงการชีล่าง มาปฏิบัติงานที่โครงการก่อสร้างหนึ่ง สำนักชลประทานที่เจ็ด ในตำแหน่งนายช่างชลประทานอาวุโส ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าห้าหนึ่ง ถึง สาม พฤศจิกายน สองห้าห้าเจ็ด นะครับ แล้วก็ต่อมาได้ย้ายมาปฏิบัติงานที่สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่เจ็ด กองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ แล้วก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการโครงการก่อสร้างสำนักงานชลประทานที่สอง ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ จนถึงปัจจุบัน การทำงานให้ประสบความสำเร็จ ต้องเริ่มต้นด้วยการทำงานเป็นทีม มีการร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันทำ ร่วมกันคิดในองค์กร พัฒนาปรับปรุงงานให้มีประสิทธิภาพเพื่อบรรลุเป้าหมาย การทำงานนอกจากการร่วมคิดร่วมกันทำ เพื่อให้งานสำเร็จผลแล้ว ก็ขอให้มีความตั้งใจทำงาน มีความใส่ใจในงานที่รับผิดชอบให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็การที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะครับ ความภาคภูมิใจในการทำงาน คือการได้เป็นข้าราชการของกรมชลประทานครับ ได้รับผิดชอบโครงการต่างๆ ได้แก่โครงการขนาดกลาง โครงการขนาดเล็ก และโครงการในพระราชดำริจำนวนหลายโครงการ และที่ภาคภูมิใจมากก็คืองานที่ได้ดำเนินการสามารถช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ต่างๆ ให้มีน้ำใช้ทั้งในการเกษตรกรรม และการอุปโภคบริโภค ตลอดจนการป้องกันภัยอันเกิดจากน้ำ ขอฝากน้องๆรุ่นต่อๆไป การทำงานขอให้ทำงานในหน้าที่และความรับผิดชอบของตัวเอง ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด ยึดมั่นในกฎระเบียบ คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวม และร่วมประสานพัฒนางานของกรมชลประทานให้เจริญก้าวหน้าต่อไปในอนาคต